ไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันหน่อยไหมคะ เพราะว่าคนไปค่อนข้างเยอะเลยนะคุณผู้ชมแล้วเวลาไปกันดิฉันสังเกตเห็นนะเขามักจะมีดอกไม้สีแดงไปไหว้กันด้วยค่ะ
เออ อืม
เมื่อคืนวันหยุดไงคุณผู้ชม พอเป็นช่วงวันเสาร์เนี่ยเช้าวันอาทิตย์ไม่ต้องไปทำงานกันอุ้ยวัดจุฬามณีในพื้นที่ของอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแน่นมากจริงๆค่ะเพราะหลายคนที่มาเนี่ยต่างก็เชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะว่าท้าวเวสสุวรรณที่ท่านเป็นเทพที่คอยปกปักรักษาทั้งผู้คนในอัมพวาแล้วก็คนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยแหละค่ะก็เลยมุ่งหน้ากันมาที่วัดนี้กันจนการจราจรเนี่ยติดขัดหลายกิโลเลยนะคะแล้วเวลาไปเขามักจะไปขอส่วนมากนะจะไปขอเรื่องราวของการทำงาน
อืม อืม
ไปขอให้โชคดีด้านการงานนี่แล้วคุณผู้ชมดูรถติดสิ โอ้โห
อืม
เมื่อคืนนี้รถติดดีจริงๆค่ะดิฉันว่าประกอบกับส่วนหนึ่งคนไปเที่ยวอัมพวาด้วยแหละ
เออ
ใช่
แล้วเสาร์อาทิตย์อัมพวาตลาดเปิดแล้วอะ
ใช่
เอาจริงว่าเรายังอยากไปเลยแล้วเขาก็มีการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ
โอ๊ยอลังการ
บุคคลที่ได้ไปร่วมงานก็ได้รับชมความงดงามนี้ไปด้วยเหมือนกับมันคิดถึงอะเนาะ
อืม
มันปิดมานานแล้วพอได้มีกิจกรรมแบบนี้แต่ว่าต่างคนต่างก็มีความระมัดระวังซึ่งกันและกันนะคะสังเกตเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม